สวัสดีครับ ผมพรานหมีหนีเข้าป่านะครับ วันนี้ผมก็ อยู่ป่าอีกเช่นเคยนะครับต่อจาก อี พี ที่แล้วผมไป หาพักอันคอนแคนนะครับ อี พี นี้ผมก็สิพาไป ขุดกระปูนะครับกระปูเทิงภูพุ่นเด้ บ่แม่นกระปูธรรมดานะครับเป็นกระปูกระปูคนกระปูค่ายนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปขุดผมสิพาทุกท่านไป ดูพื้นที่ประวัติศาสตร์นะครับเป็น เครื่องบินตกนะครับเป็น ในสมัยของคอมมิวนิสต์นะครับคือ เขามาบินลาดตระเวนเนาะก็เลยมาตกในบริเวณนี้ แต่ก่อนก็ เยอะนะครับแต่ก่อน หมายถึงว่าแต่ก่อนเขาสหายอยู่หลายนะครับเขาก็เลยมาลาดตระเวน แล้วพอตกมา อีกจักน้อยก็ถือเขายิงตกหรือว่าตกผู้เดียวนะครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกันผมก็เลยจะพาทุกท่านไปชมนะครับ เมื่อก่อนก็ ยังอยู่ครบนะครับเป็น กับบ่ครบปานใดนะครับมันก็ ตกมาปุ๊บมันก็เจ๊ก็หยังเนาะครับกับไพ่ไหม้แต่ว่าชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านโอ้ผมขนลุก ชาวบ้านเพิ่นขึ้นมาเนาะครับ ขึ้นมาเอา ลงไปขาย เป็นไข่เป็นนั่นเป็นนี่เนาะครับ คือ ก็ค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะครับ จนได้เอาขึ้นมาส่งเนาะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ถึกน้ำถึกอย่างพาดไปตามกาลเวลาเนาะครับ ก็จะเหลือเฉพาะอ่าปีกใบพัดนะ ก็จะเหลือแค่ปีกใบพัด ป้าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ
อันนี้ก็จะเป็น เศษซากเครื่องบินที่ตกลงมาแต่เทิงฟ้าเนาะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ละครับอันเหลือจากชาวบ้านเพื่อนเอาลงไปขายแน่ผู้นั้นผู้นี้มาขายแน่สมัยแต่ก่อนเขามาหนังเล่นครับหนังตอนมันตกใหม่ๆตอนที่มันเหลือแต่ซากเนาะครับ คนที่มาหนังก็คือจนได้เหยาเอาพุ่นเนี่ยครับอัน ผีมันแห้งดอนนี่ ได้มาขอขมาพุ่นได้ครับผม ผมกับผมไปผู้เดียวผมก็ย่านคือเดียว แต่อุป ในเศษซากนี่ก็ยัง มีให้เห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ อันนี้ก็ผ่านระยะเวลามาตั้งหลายสิบปีเนาะครับก็ยังคงอยู่สภาพนี้เมื่อก่อนก็ อยู่ข้างเทิงเนาะครับเมื่อก่อนก็ขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึงอันนี้น้ำมันไหลกัดเซาะลงมาเนาะครับมันก็เลยอยู่มาโกนโหยน้อยๆ อีกหลายสิบปีก็สิลงโหยใหญ่เนาะครับมันก็สิอยู่ในโหยใหญ่เลย คนเกิดที่หลังมาที่หลังก็บ่เห็นเนาะครับนี่อ้าว ก็มีก็ประมาณนี้ละครับผมนี่ ใหญ่ส่ำผมเลยนะครับแล้วผมฮอตน้อยก็ฮอตปีผมนี่
ตอนนี้ผมก็ได้เสียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นี่เสียมของผม ผมก็เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือแค่ไปหากระปูเนาะครับหาหูกระปูคาย เพื่อที่จะเอาไปขุดนะครับผมก็สิเอาบ่หลายเนาะครับมื้อนี้ ก็จะประมาณ สามสี่ โตกับพ่อครับเพราะว่าผม จะเอามือจี้ห้อยเก๋อครับ จี้ห้อยเก๋อกับข้าวฮ้อนๆ กินนะครับไป ไปขุดกันเลยครับผม นี่ครับหองห้วยที่ผมสิมาขุดเนาะครับ ผมก็สิมาขุดตามห้วยจังสี่แหละ แต่ผมก็บ่รู้ว่ามันจะเลิกจะตื้นเนาะครับปกติเขาก็ขุดกัน ประมาณเมตรหนึ่งครับผม มันแล้วแต่โตมันครับว่าจะเลิกจะตื้นเนาะครับ ผมก็สิมาลองขุดเบิ่งตัวใดขุดได้ก็เอาตัวใดขุดบ่ได้ก็ สิบ่ได้เอาเนาะครับนี่ หูมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่ นี่หูมันก็จะประมาณนี้เลยถ้ามีโตปูมันก็สิมีห้อยมันเข้านี่ครับ ห้อยตีนมันเข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมขอลองขุดเบิ่งก่อน อ๋อผมลองขุดเบิ่งนะครับผม หูมันเลิกแห้งครับกระปูนี่ ต้องไปหาหูที่มันตื้นๆนะครับ อันนี้คือบ่ได้ครับเลิก เลิกอะไรไปหา เออได้แล้วครับตัวหนึ่งครับนี่ ได้หนึ่งตัวแล้วครับนี่ ปูคายครับผมอันนี้เป็นตัวน้อยมันเนาะครับนี่ ถ้าตัวใหญ่เนาะอยู่เลิกครับตัวน้อยทำนี้กับพ่อได้กินนะครับ แต่ถ้าจะเอาตัวน้อยนี่ก็พ่อได้กินเลย กว่าจะขุดได้นะครับอันนี้ก็ได้ เหมยเติบหนึ่งครับอ่ะ หนึ่งตัวแล้วครับ หาขุดอีกแบบนี้ เอา อย่างวะ โอ้เขียด ขุดกระปูแต่ได้เขียดครับผม เขียดตัวบ่ใหญ่ไปได้แต่ผมก็สิ สิปล่อยมันเนาะครับสิปล่อยมัน อ่ะไป ผมจะเอาแต่กระปูมันนี่ นี่ครับหูกระปู หลายอยู่ครับแต่ผมก็ มันเลิกครับถ้าเป็นตัวใหญ่นี่นี่ถ้าเป็นหูใหญ่ๆตัวใหญ่นี่มันก็จะเลิกนี่ จังสีแห้งเลิกครับ กระปูก็ได้ออกมากับตัวใหญ่พุ่นละกำเต็มมือครับนี่ แต่ว่ามันก็จะเลิกเนาะครับผมก็สิเอาตัวพอดีกินนั่นละ เอาเมื่อพอได้ จี่ห้อยเกลือกินนะครับมันก็ที่ซ้ำกระปูหน้านี่แหละครับ อ่ะผมขออนุญาตขุดก่อนครับผม นี่ หูนี้มันขี้โต๊ะครับกับปูนะ มันขี้โต๊ะคือเท่าได ขุดเข้าไปกับบางเทื่อกับโบมี่ครับมันขี้โต๊ะกับปู มันเป็นหูหลอก โอ้ ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัวนี่ ได้อีกตัวหนึ่งละ แต่ว่ามันน้อยครับตัวนี้ นี่รู้สึกว่ามันน้อย ผมก็สิบ่เอาเนาะครับถ้าเป็นตัวซ้ำนี่ผมจะเอาใหญ่กว่านี้สักน้อยนะครับซ้ำกับปูหน้าผมอยากสิเอา นี่ก็ปล่อยมันไปคือเก่าเนาะครับ โอ้มีแต่กับปูน้อยครับผมนี่ นี่ ได้แต่กระปูน้อยครับผมอยากได้ประมาณใหญ่กว่านี้นะ ผมได้ซ้ำสองนิ้วนี่แหละฮะอันนี้พอนิ้วเดียวนึง อ่า ก็คือสิปล่อยคือเก่าเนาะครับนี่อ่ะ ปล่อยมันไป ผมก็จังสิไปหาอันใหม่คือเก่ามาผมก็นั่งท่าละมันเมยครับ อ่ะไปเดินทางครับผม อึ๊บ โอ้ ได้แต่กระปูลุ้นนี่ครับผม เอาเมื่อเห็นแล้วเลิกกินนี่ โอ้โห นี่ครับ ได้แต่กระปูลุ้นนี่ละ โอ้อ่ะคือคือสิปล่อยคือเก่าแล้วครับ เหมยแห้ง โอ้ ได้แล้วครับผม ว้าย ผมต้องการลุ้นยังสิละครับนี่ นี่ ได้ตัวใหญ่มาแล้วครับหนึ่งตัว ผมต้องการแค่อีกสองสามตัวก็พอแล้วนี่ เอาพอได้เมื่อจำนะครับ เออ อันนี้ก็จะเป็นบอนผู้นะครับนี่ จะกินได้บ่ได้เนาะครับผมก็บ่เคยกินจักเถอเนาะครับนี่ เป็นบอนผู้บอนป่าเนาะครับ ก็จะมีบอนมีผักน้ำนะครับที่คนเอามาปุมากิน แต่ผมก็บ่รู้ว่ากิน กินบอนแนวใดเนาะครับผมก็ กินแต่ผักหนามครับ ผักหนามก็อยู่เทิงหน้าพุ่นแล้วครับมันอ้อใหญ่เรื่อยๆครับผักหนามก็ได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคนมาขุดเอาเนาะครับนี่ เลิกอหลีผู้ อันนี้แห้งเลิกครับผมสุดเซฟอันนี้ ก็ประมาณเม็ดปลายๆเนาะครับ คนก็มาขุดเอาพอได้กินเนาะครับผมก็สิเอาบ่หลายคือเดียว บางคนก็ขึ้นภูมาบ่มีแนวกินก็มาขุดกับปูกินเนาะครับ เขาก็บ่เอาหลายดอกหว้าเขาก็เอาเท่าละโตสองโตครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ดงผักหนามเนาะครับ นี่ดงผักหนาม แต่ยอดมันก็ทะละออก นะครับมันบ่แม่นยามมันมันเป็นยาม อีกยามหนึ่งครับมันออดยอดหลาย ก็จะเป็นช่วงเอ่อ ช่วงน้ำไหลเนาะครับน้ำห้วยไหลอันนี้มันเป็นยามแล้งมันก็เลยบ่ออยอดครับ นี่ บ่ได้น้อยนะครับผักหนามนี่ อ้อจะสุดโหยบ่ได้โดดนี่ แต่ก่อนผมก็มาเด็ดอยู่ครับเวลามาการอื่นการกบการเขียด ผมก็มาหาผักหนามมันนี่โละครับ เอาไปโละจำแจว นี่ อันนี้ก็จะเป็นยอดมันนะครับนี่เพื่อนที่มันอ้อยามนี้ โละจำแจวแซ่บเท่าได้ครับอันนี้ ผมขึ้นมาผมก็เด็ดเท่าละ ห้าหกยอดเนาะครับเอามาโละกินกับอันแจ่วบองครับแจ่วบองผมก็ถือมาตาบ้าน เอามาโละกินอันนี้ ผู้มีบไดีน้อยครับผู้ ผู้ เต็มหมด นี่ก็จะเป็นห้องห้วย เวลาน้ำมาจังสีเนาะครับแล้วก็มาการอึ่งการกบการเขียดแถวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นย่ามแหลงจังสีกะ ย่ามใบไม้แห้งเขาก็จะมาการเขียดน้อยครับเขียดน้อยเขียด อึกเนาะครับมันเขาก็จะมาการเลาะๆแถวๆนี้ครับ อย่างมากกับบริไกลนะครับประมาณ สามกิโลกว่าเนาะครับตรงนี้ อย่างมากประมาณสามกิโล อ่ะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วเนาะครับ ผมก็สิได้เมื่อละมาละคำครับ แต่เงินก็สิตกดินแล้วผมก็ต้องฟ้าวเมื่อครับ เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านครับผมก็มื้อนี้ผมก็ได้กระปูอยู่สองโต๊ะครับ นี่ ผมจะเอาเฮอเบิ่งนะ ผมได้กระปูอยู่สองโต๊ะเอาเมื่ออัน เอามือจำเก๋อนะครับนี่เอามือย่างมือปิงจำเก๋อ กระปูกับประมาณนี้แหละครับนี่ นี่ ได้อยู่สองตัวกับพ่อได้เอ่อพอดียายะครับผมยายะก็คือ พอได้บอกน้ำเผินว่าได้กินกับปูค่ายจังซี่นะพอได้กินได้กินได้กิน เนาะครับ อ่าครับผมสำหรับ เอ่ออีพีนี้ก็มาหาเลาะขุดกระปูเนาะครับแต่ว่ากระปูก็หายากอยู่เด้อครับมันต้องเป็นย่ามเอ่อย่ามน้ำไหลครับเป็นย่ามผลมาหาตามห้วยนะครับมันก็ที่หาง่าย ก็จะเป็นมันออกมาเลยครับบ่จำเป็นต้องไปขุดครับผมแต่ถ้าย่ามนี้ก็ไปขุดก็ ไปขุดก็เลือกเติบพูนแล้วกับประมาณนี้พูนแล้วครับนี่ ประมาณนี้พูนเด้อไปขุดย่ามนี้ แต่นี้ผมกับขุดกับสุดแขนครับผม ก็ได้อยู่สองตัวนี่แหละครับ ก็อ่ะหลังจากนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วครับผมก็ กราบขอลานะครับอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพรานหมีหนีเข้าป่านะครับ อย่าลืมกด กดไลค์กดคอมเมนต์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พรานหมีหนีเข้าป่า ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ อี พี นี้หากระปูค่ายกะ สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้าเด้อว่าผมจะไปเฮ็ดหยังครับสวัสดีครับ